ช่วยเพื่อนมึงมาช่วย
กรุ๊ปใหญ่ตอนนี้มึงไม่ต้องไปไหนแล้วนะมึงไม่ต้องไปไหนเลยมึงอยู่กรุ๊ปใหญ่รอช่วยเพื่อนเลย
เก่า เออกี่โมงวะมัน50ป่ะห่อตอน50ป่ะ
เอาผมตอนเท่าไหร่วะผมไม่ได้จับเวลาเลยวะ
ไปอยู่ผ่านหน้าผมนะ
เบต้าอุ้มอยู่ปะเนี่ย
อุ้มอยู่40นะ
โซนในเมืองโซนในเมืองอ่ะถ้ามึงเจอตลอมึงบอกเลยนะว่าโซนไหนอ่ะมึง report หน่อย
เคสใหม่ยืดค่ายทหารเลยนะ
มันเลยบินเลย
พอผมเคสก่อนในที่เราไปไฟตรง
ในวอเยอะอันนี้คืออุ้มเยอะหรอทำไมไม่เห็นมาหน้ากลุ่มใหญ่เลย คนอุ้มกดวอลมาหน่อยดิ ไม่รู้เราสามแต่ว่ามันต้องมีเยอะกว่านี้ดิ
ผมด้วยเพื่อนที่ซ้ำกัน
อุ้มอยู่4เคสถูกป่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยฮอไป stadium นะฮอไป stadium ลำนึง
เอ็มมีเคสอุ้มดึงเคสปะ
มีเคสไหนอุ้มดึงไหม
น่าจะมาหาผมนะ
เฮ้ยโทรหาไอแรมหน่อยโทรหาไอแรมหน่อยไอใครว่างอ่ะโทรหาไอแรม
พี่จะเปิดของแต่มันอยู่กระดาษเทสไซพี่เปิดของไม่ได้ตอนเนี้ย
ไม่ไอแรมอยู่เลเวลบน
ไอเบต้าน้อง
มันอยู่กระดาษ
เคสเองนี่มันก่อนที่จะไป fight อยู่ขาข้าวใช่ปะ
ใช่ใช่
แสดงว่าเองน่าจะเอ๋อก่อนเพื่อน
40พี่40
ถ้างั้นมึงโฟกัสเคสเบต้าเลยเบต้ามึงมาเล่นในเมืองเลยน้อง
ผมอยู่อากินะอยู่ได้นะ
อ๋อพี่จีอยู่นี่หว่า
ถ้าไม่ไหวอะกรุ๊ปใหญ่อยู่หน้าโรงพยาบาลเก่าเว้ยของพี่น่าจะเอ๋อประมาณ47
แจ็คดูให้ผมไว้นะพี่แจ็คดูไว้นะ
พอนะเคสใหม่นะอย่ามานะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
เล่นไปไหนอ่ะพี่เนินอุ้มหมอ
ขอพอใช่ปะโอเค
เล่นพี่
ไอ้หน้ามีคนเล่นปะ
ใช่ปะ
ใครไม่ได้อุ้มตอนนี้ใครไม่ได้อุ้มตอนนี้มึงไม่ต้องพูดเลยแล้วนะถ้าไม่ได้จำเป็นอ่ะมึง report จุดคนที่อุ้มก็พอ
โดนตำรวจไล่ด้วยนะอยู่
ไหน
ไวฮอลลีวูด
ไอ้ไววูดอะลงมาได้ถ้าลงมาลงได้
พี่เพิ่งผ่านมา
ไม่ไหว แตกหนึ่ง
พยายามลงมาใกล้ๆแลนอะแต่ตอนเนี้ย
เซียกลับมารับพี่นะ
อยู่ตอนไหนแล้วไอ้หลาม
ไอแรมโทษเพื่อนที่ไม่ได้รับเพื่อน
ใกล้ถึงแลนแล้วบอก
เดิมอ่ะที่เบิกรถอะน้อง
ไม่น่าถึงไม่น่าถึง
ถึงหรอ
ที่เบิกรถไอ้ทะเลทรายเมื่อกี้ไง
ดูลองยื้อดู
มันอยู่คุ้มใหญ่เลยนะ
เอาระเบิดอยู่กลาง
ถ้าไม่ไหวจริงไอ้เค้นน้องยื้อเลยน้องขึ้นเข่าขึ้นอะไรให้สุดเลยลงน้ำก็ได้
ถ้าไหว
เมื่อกี้มี
แต่ตรงนั้นน่าจะเป็นในเมืองปะ
ฮอตำรวจระเบิดนะเลเวลล่าง
หลุดไม่ได้แล้วปล่อยไปเลยมันขึ้นแล้ว อยู่ไหนแล้วไอ้หลาม
ใครอยู่ไอ้หน้ามีปะ
พี่เพิ่งผ่านเส้นอาเทนามาครับพี่อยู่ไดโนเสาร์แล้วตอนเนี้ย
เจอแล้วโรงพยาบาลเก่าพี่
ใครไปเล่นโคเคนไหม
พี่โดนใช่ปะ
ตอนนี้ในเมืองน่าจะเยอะนะ
ไออยู่ไอเคน8คันใช่ปะ
ไอ้เคนยื้อไปเลยยื้อไปเลยยื้อไปเลยน้องยื้อไปเลยยื้อไปเลย
ไม่มีใครไปเล่นโคเคนไหม เกมว่างจัดเลยพวก
ไอ้เหี้ยศพกูตก
โดดร่มหมอโดดร่มไม่น่ามีใครไปน้อง
ไปรถใครสักคนอ่ะไปยื้อเล่น
เคสใหม่อ่ะเคสใหม่มันไปได้นะไอ้เข่าโดดร่มอ่ะ
โอเคน่ะไปอยู่เลยอยู่แช่เลย
ไอ้นี่เคสใครเกมอ่ะ
จะผ่านแล้วเรากำลังเลี้ยวเข้าไปทางโรงพยาบาลเก่า
พี่โดนตำรวจไล่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่บาลเลอร์น้ำตาล
ยาก่อนเจอพี่ยาก่อน
รอช่วยพี่ยาถึงแล้วเนี่ย ปิดเลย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  ตัดดิตัดดิตัดดิสวยสวย
เส้นเนี่ยขอต้อง25นิดๆอ่ะ25 23 24อ่ะมันก็จะชิลแล้วเหลือแค่7เคส
ตามอยู่นะ
วันนี้จบแน่นอน
มึงเอาแพ็กดิ
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งกลับมาที่เดิมใหม่กลับมาที่เดิมใหม่
ลุนกลับเลยพี่ยากลับไปที่เดิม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  ถ้าไม่ไหววน
ตามพี่มานะตามพี่มานะ
วนอีกรอบ
อีกได้วนอีกรอบ
เดี๋ยวจะญาติมาถูกป่ะพี่
ญาติมัน
พี่อยู่ตรงไหนกันนะพี่
ย่าโดนไล่ไปทางไหนอ่ะ
ทางเลยไปล่างปะ
หนึ่งยางนะตรงแลนกลางกำลังไป
มาโรงพยาบาลเก่ามาโรงพยาบาลเก่า
วนกลับมาที่เดิมได้พี่วนกลับมาที่เดิมได้เอ้ยทุกคนรอนะเว้ย
โรงพยาบาลเก่านะ
ไอ้เบต้ามึงออกมานอกเมืองก่อนได้นะเพราะว่าในเมืองน่าจะเยอะตอนนี้
โรงพยาบาลเก่ากำลังไป
อยู่ไอ้เขา
ข้อหมูอ่ะ
โอเคโอเคโอเค พี่อยู่เมืองบน
ปั๊มหน่อย
ใครเกมข้อหมู
ยอมดิยอมดิหลุดหมดพี่ยาหลุดหมดหลุดหมดเหลือแต่ฮอเหลือแต่ฮอเหลือแต่ฮอตำรวจตามอยู่ตำรวจตามอยู่
เอ้มึงเอาตำรวจเดี๋ยวมึงอย่าให้มันไปได้
ตำรวจตาม3,000เอ้ยกลับไปตั้งกรุ๊ปที่เดิมกลับตั้งกรุ๊ปที่เดิมปล่อยเลยตำรวจปล่อยเลย
เคสเก่าอย่าออกนอกเมืองใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปในเมืองนะ
พี่ยามันคิดว่าเป็นคันผมอุ้มไว้มาไล่ผมแทน
มึงกระจายออกมานอกเมืองด้วยก็ดีมันจะได้ไม่ต้องมันจะได้มากระจายกันหน่อยบางทีมันไปออยู่ในเมืองมันยากเว้ย
เคสว่างเนี่ยใครเอาเคสหนึ่งไปอยู่กันเลย
มันไม่กด
ขึ้นไปอีกรอบนะ
ที่เหลือรอที่เหลือที่เหลือรอที่เหลือรอที่เหลือรอเราช่วย
ญาติมันนะญาติมันมาญาติมันมา
ไปรอในเมืองเด้อ
ตรงพารถญาติมันมา
ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ทำไม
พี่ไปขอพรนะ
ลอยยังวะ
มาจากไหนเมื่อกี้นะ
พี่มาจากโฮมโปรครับ
ถ้าไม่รอดหรอ
เคอร์ฟิวไหนเคอร์ฟิวไหน
ในเมืองในเมืองในเมือง
หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
ของใครของย่าใช่ปะโอเคงั้นย้ายจุดเลยย้ายจุดเลยย้ายจุดเลย
มาลงหนังมาลงหนังก็ได้มา ตำรวจมันรู้จุดแล้วมันดักเต็มเลยเมื่อกี้
อันนี้เดี๋ยวซ่อมรถ
เฮ้ยโทษพี่ ไอ้ไฮไลท์แล้วทำไมเพื่อนโดนแทงตายอ่ะ
ไอ้ไฮมึงโทรหาไอ้แสนดิ
เออ เพื่อนแทงตายวะไฮไลท์
ไอ้ไฮ
กูหายไปไหนวะ
เออรถมันเบาเว้ยมันลอยง่ายจัดเลย
ที่ลง ticket
สอบวิศวะถึง55
เก็ตไปแล้ว
เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณออเดย์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่ได้เกม
50สูงเลยนะครับ
ย่ามันด้วยเฮียย่า
ดูลูกคืนสอบวิทย์พระด้วยเหรอเช็ดลูก
พูดถึง ticket เมื่อวานเคสเมื่อวานว่าไง
เงียบกริบ
ที่เขาอีกที
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แอดใครดีอะแอด
เขาให้คำตอบไปยังอ่ะเมื่อวานอ่ะ
บอกว่าเขาไปปรึกษา
พี่เดินไม่ต้องมาแล้วนะพี่เดินไม่ต้องมาแล้วนะ พี่เดิน
ที่ไหนน้อง
ไอ้ดอกในเมืองเอ้ยเดินเข้าในเมืองนะ
เรามาแล้ว
ใส่สีแดงโคตรเยอะเลยนะถ้ารีจินใส่สีแดงอีกนี่กี่แก๊งอะโนซอฟ XD ไปอีก
ใหญ่มีแค่
ยูจิน
คันห้าคัน
ริวชิ มังกรแดง5แก๊งอะ5แก๊งใส่สูตรแดงอะ พระเจ้า
เนี่ยมานะตำรวจเยอะมาก
อยู่ไหนโซนไหน
ที่ไหน ไออะไรวะ
แต่ของไอ้บอลมันเคสไม่ทันพี่
เคสไม่
เออแล้วโซนไหนโซนไหนโซนไหน
อยู่ข้างล่างตรงไหน
งานพี่บอลฟังผมนะงานพี่ยืม
อิมมอร์ทัลอีกเออ โห มันมือหกแก๊งอะ
ให้ตัดตลกก็ได้นะบอล ได้อยู่ลง
ขอบคุณนะดูซอทุกคืนไม่ทันอ่านหนังสือสอบค่ะ มันดีไหมอะ
เจอฮอนะแถว
ดูแบบ ดูพอประมาณพอนะครับเหลือแบ่งเวลาไว้ทำอย่างอื่นบ้าง
โอ้ยเฮียแล้วผมอยู่
นะ
เซียเซีย ไปรับไอ้
กันหน่อยรับหน่อยรับหน่อยมาเนี่ยเอาหน่อยเอาหน่อย
ยังไง
ไอ้สามเท่า
ของเบต้ามันเหลือประมาณ10 นาทีนะ
หลุด
เบต้าเป็นไงน้องชิวปะ
เลี้ยวแล้วหลุดเลย
เติมน้ำมันไป
แล้วบอลหลุดแล้วน้อง
ถ้าเบจะโฟกัสเกมไหม
มันเพลินเพลินเหรอ
อีกรอบนะ
วันๆมานั่งดูช่องแชททะเลาะกันมานั่งดูคนในแก๊งทะเลาะกันเนี่ยมันไม่เสียสุขภาพจิตเอาหรอ
เจอตลอดนะแถว
มันเอาอะไรมาเพลินอ่ะ
ช่วยด้วยเพื่อน
อะไรเพื่อน
ลงมายังบอล
ไปถึงแล้วแกถึงแล้ว
มาอีกแล้วสวยสวยตัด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 
สตรีมเมอร์ก็ขี้หลงขี้ลืม
สติจ้า
เอ้ยเปลี่ยนกลุ่มใหญ่เปลี่ยนกลุ่มใหญ่มา
เก่าโลเก่า
ไม่มาแรงแดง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 มาแรงแดงมาแรงแดง
ตอนเราโซนไหนเยอะตำรวจโซนไหนเยอะ
ในเมือง
ประมาณ8
โอเคโอเค
บอลมาแรงแดงมาแรงแดงใหญ่มาแรงแดงมา
อ่างลงด่าขอเส้นลงด่าอีกรอบ
เออมึงเอามาโอเคได้บอลอะ
แรงแดงนิดเดียวนิดเดียวน้องนิดเดียวนิดเดียว
โลตลอเจอผมนะตรง
แตกหนึ่ง
เขาผีนะ
เออกี่คัน
บอล
เยอะพี่เยอะเยอะ
สองยามบอล
จะไปช่วยโอเคมาเยอะ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไม่แตกพี่
โอเคโอเค
นะพัง
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
แดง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 
เฮ้ยแป๊บนึงในวอลฟังก่อนในวอลฟังก่อนตอนเนี้ยไอ้เบต้ามันเจอตลอนะมันเหลือแค่10 นาทีนะอยากให้โฟกัสเคสมาหน่อย
เคยไปคุกใหญ่ที่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว
เคยไปคุกใหญ่เคยไป
ข้างนอก
ไม่ต้องเคลื่อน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 มืออยู่ในเมืองไป
เบต้าจะขับเบต้าจะขับ
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่
แดงแดงแดงใหญ่อยู่แดงแดงเยอะตอนเนี้ยไอ้บอลเกมแล้วไอ้บอลเกมแล้วไอ้บอล
ไอ้เบอยู่ไหนเพื่อนเดี๋ยวกูไปคบ
ไม่หลุดแล้วหลุดแล้วตอนรอมันขึ้นเขาโคเคียเลยมันคิดว่ากูขึ้น
เยอะมาก
อยู่บ้านคนรวยนะเล่นอยู่บ้านคนรวยนะ
ในเมืองตำรวจเยอะจัดเลยนะ
เยอะ
เบต้ามีเจเตอร์4กำลังผ่านหน้าโคไปนะน้องขึ้นไปทางโฮมโปร แล้วก็
อากิโนะว่างนะเพื่อนอากิโนะว่าง
ซออุ้มอยู่ไหนนะ
พี่อยู่ใช่บ้านคนรวย
งั้นกลับมาหน้าแลนด์มา
มาดีจีแล้วพี่มาดีจีแล้ว
48อุ้มอ่ะ
ดีจีเหรอ
ไอเบเบอากิโนะได้เพื่อน
เอ้ยไม่ถ้าจีกรุ๊ปใหญ่มารวมร้านกินมาร้านกินเลย
ไอพี่ไม่โดนไล่นะพี่ไม่โดนไล่นะ
ไม่โดนไล่ใช่ปะ
ไม่โดนไล่ชิว
ผมกำลังขับไล่อยู่ขับไล่
ไม่โดนไล่ก็มาเล่นตรงแลนเราก็ได้ปะผมเล่นตรงแลนเราแต่มาแลนเลยมาแลนเลย
ไม่มีตำรวจนะเบ
แก๊งเราไม่มีใครขับ48
ไม่มี
อะไรนะบัตร
เพื่อนโดนอุ้ม
ใบบุตรอ่ะ
กูโดนอยู่
ก็เราโดนอุ้มใช่ปะ
นี่นะขอกีนะนะ
หน้าแลนมาหน้าแลนนะมาหน้าแลนนะใครไปทำอะไรมาหน้าแลน
มันอุ้มเพื่อนเราใช่ปะ
โซนเมืองบนเลยก็ได้เพื่อนน่าจะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไปดูเฉย
ตำรวจอีกคันนึงกำลังขึ้นไปทางอันนี้เหมือนกันกำลังจะผ่านหน้า
มาแหลมแล้วบัตร
เคสเนี่ยอันนี้เหลือเคสพี่เรนด้วยนี่ใช่ป่ะพี่เรน
มึงออกไปทางอาเทนาเลยก็ได้เพื่อน
มันมีอะไรนะ GT มันหลุดอ่ะในโกดัง
ของแคสพี่ของแคส
เอามาเลยเอามาเลย
สวยดิสวยดิ
สวยดิ
ใช่หรอสวยหลง ไม่มึง ticket ไปถามแล้วใช่ปะ
ใช่พี่
สวยน้องชาย
เมื่อกี้ขับว่อนเลยอะสอนอโรงพยาบาลสอนอโรงพยาบาลอะ
อ๋อมันหายไปเลยเหรอ
มาดีพี่แซนเบิร์ดดิ
มันลงหน้าแลนนะใครไม่ไหวมันหน้าแลนนะ
พี่นะให้เราไปตรง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียจัดคนใหม่ๆดาคงดาเค้นในพีเอ็มเจขับรถรถทงรถแท็กอุ้มหมดผมขับประมูลอะไม่สักที
ผมอยู่เขากังหันพี่แต่ยังไม่โดนอะไร
ผมว่าผมเวลาผมขับอะผมต้องไม่กดวอลไปเพราะผมสังเกตว่าเวลาผมกดวอลอะพอผมเอานิ้วนางอะไปกด แล้วตัว A อะมันกดไม่ได้ไงรถมันจะลอย รถมันจะลอยมันทำให้เสียหลัก เพราะฉะนั้นเวลาผมอุ้มผมต้องปิดไมค์
เพื่อนขับผ่านตรงกลางอ่ะ
ตำรวจไปเส้น
อย่าน้อยใจเอาไม่น้อยใจได้ไงพอผมอุ้มไม่คนดูก็บอกว่าพี่จะอุ้มอีกแล้วเหรอ อุ้มอีกแล้วเดี๋ยวก็เกมไปคุมกรุ๊ปใหญ่ดีกว่าเหมือนไม่แบบ เหมือนไม่เชื่อใจในตัวผมแล้วอะ
ถ้ามา
เบต้าฮอบนหัวเลยน้อง กำลังไปอาร์เทน่า
บนหัวใคร
บนหัวพี่ขับผ่านไป
คุณไปซื้อมาเล่นด้วยเลยเนี่ย
ผมฉีกตัดมาทางไอ้เนี่ยพี่ไอ้เข้าหมูละ
ในเมืองโซนไหนมีตำรวจบ้างอะ
หน้าแลนโล่งจัดเลยหน้าแลนโล่งจัดเลย
พี่อยู่ผับนะพี่อยู่ผับนะ
อุ้ยตอนรอเข้าเมืองอย่างเยอะเลย
โซนไหนเข้าฝั่งไหน
ฝั่งโรงพยาบาลเก่าดิเว้ย
มันไล่ผมโฮมโปรนะตำรวจกับหมอ
เคสใหม่ใช่ปะเจคอบ
ไม่ไหวหน้าแลน
มันกำลังไปอีก
สองทำอะไรอ่ะโฮมโปรอ่ะ
ไม่ของเจคอบเคสเอ๋อปะ
เคสใหม่เคสเก่า
เคสใหม่หรือเปล่า
ตอน40กว่านิดๆ
อ๋อ
40นิด
มึงเข้าไปในเมืองเลย
ก็ใกล้ดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
ๆกำลังไปกำลังไป
อยู่แลนเราเนี่ยช่วยเยอะช่วยเยอะจัดเลยเราช่วยเยอะจัดเลย
อยู่ริมเลนะอยู่ริมหาดทรายอ่ะร้านอากาศอ่ะเล่นอยู่
เอพี่แจ็คขับมาชิดไอ้หลงหน่อยแล้วพอนี่ปุ๊บพี่ขับปิดกลางเลยก็ได้พี่ เพราะว่าไอ้
คือพี่กับไอ้หลงไม่ต้องขยับเลยเว้ย
แค่เดียวพอให้พี่แหลมมาขยับ
ปิดให้ไง
อีกกี่ทีวะ
อะไรโดนสามคันจะไปยังไงวะ
น้ำมันพอไหมวะ
ให้ลงอ่ะให้ลงขยับให้ลง
พี่แจ็คพี่แจ็คขยับ
เติมมันไม่น่าเจอหรอกเนาะ
ขยับถอยหลังพี่
หน้าแลนใช่ไหมหน้าแลนใช่ไหม
ใช่
พี่แจ็คเออ
ขอร้องเลยขอร้องเลยขอร้องเลย13 นาที13 นาทีซอทำได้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 
เอาเรื่องพี่เบาเรื่อง
ไปไปไปปั๊มดิ
ไว้ไผ่เขาเอาบอลเลอร์มาแยกตั้งแต่
หลุดแล้วป่ะหลุดแล้วป่ะหลุดแล้วป่ะหลุดแล้ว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 
ไปไม่ได้
เฮ้ยมันยัง
ยัง
ไม่ได้ตำรวจไปไม่ได้ตำรวจไปไม่ได้
กลับมาที่เดิมที่เดิมที่เดิม
กลับมาแลน
หน้าแลนเดียวใช่ไหมตำรวจอ่ะ
รอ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 พร้อมกันนะ
ไปโดนหนึ่งยางไอ้เหี้ย
ออกมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ก็ได้ละ
เนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ออปติมัสทามมามันอยู่ทางซ้ายเนี่ย
พี่แจ็คพี่แจ็คอยู่เดิมพี่แจ็คอยู่ที่เดิมพี่แจ็คอยู่ที่เดิมพอ
ไป
ออติมัสทาม
โดนกูโดน
เอาเลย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 
บอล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 
เฮ้ยมึงขยับดิ
สองยาง
ของใครเอ๋อของไอ้เมตาเหรอ
สวยสวยสวย
ของใครวะของใครหลงโอเค
เลยระเบิดวงเลย
กินเลยว่ะพี่
น้ำระเบิดวง
ขับรถกลับมาหน่อย
ตรงไหนเยอะพวกมัน GD เทานะ
ตกไอ้เราตกไอ้เราตกไอ้เราตก
ทางเรเบลล่างเต็มเลยนะตำรวจมันไล่ผมอ่ะผมไม่หลุดนะสองยาง
ลง
กูอย่าไปเปลี่ยนแลนแดงน้องเปลี่ยนแลนแดงเปลี่ยนแลนแดงเปลี่ยนแลนแดงเอาติมัสไปแลนแดงเอาติมัสไปแลนแดงดิเอาติมัสโหล
อ๋อติมัด
ขอบต้องยื้อขอบ
รถตำรวจชนไม่ขยับเลย
ไอ้เบต้าไม่โดนใช่ปะชิวใช่ปะเล่นอยู่ไหนเล่นอยู่ไหนน้อง
อยู่ล่างดีจีพี่
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะหลังโรงพยาบาล
ลงกลับมาน้องต้องเซ็นแลนแดง
ได้เลย
ตามขบวนอยู่
อยู่กับพี่จีแล้วพี่เจผมอยู่พี่
เห็นแท็กไม่มีสปอยเลอร์บ้าง
ชิวชิว
ขึ้นมาได้นะแท็กไม่มีสปอยเลอร์
แจ็คแลนแดงหนีไปไหน
โอเคกำลังไปแลนแดง
เออพวกมันโรงพยาบาลในเมือง
ไปเลย
พวกยังอยู่ในเมือง
ขอบถ้าไม่ไหวมาแรงน้องมาแรงนะ
ยืนนานจัดเดี๋ยวขอบไปเลย
จัดไอ้เนี่ยรถพังหวยเอ้ย
รถพังอยู่ไหน
ขึ้นมาขึ้นมา
ใจน้องหรือไปเทได้
อยู่ไหนอะลาง
แท็กไม่มีสปอยเลอร์มีสปอยเลอร์
โอ้โหเรียบร้อยกูดูทรงแล้วเทได้ปะเทไม่ได้ใช่ปะ
มันเยอะเกินอ่ะ
วันนี้ว่าเจ็บ
อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว
มันคือเรื่องจริงเว้ยพี่จีเรา20ตำรวจประมาณเกือบ40อย่างเงี้ยเฮ้ยมันอยู่ในแลนป่ะใช่ใช่พวกมันป่ะอยู่ในแลนอ่ะ
ใช่มันเอ้ยสีเทาอ่ะ
มันผ่านมาแล้วเหรอ
อะไรพี่มัน
กูเขาไล่เคสกู
ไอ้ขอบเกมยัง
แล้ว
มันตามพีผม
ไอ้เคสเอ๋อป่ะของฟูจิอ่ะไม่เอ๋อไม่เอ๋อเล่นในเมืองไปเลยฟูจิไม่เอ๋อเล่นในเมืองไปเลย
แล้วมันเหลือเคสที่เออได้อยู่เนาะ
ตอนเนี้ยเคสใครเอ๋อได้มีอีกป่ะมีอีกป่ะมีอีกป่ะ3เคสน่าจะ3เคส เติมมันเปล่า
เรียนเคพีกี่โมง
พวกมันติดคุกนะโจเซฟเนี่ยกูจำได้
เล่นอุ้มอยู่ไหมพี่
ปล่อยมันทำอะไรไม่ได้หรอก
เย้
ไม่ต้องไปทำหรอกเลิกจะรีละ
วันนี้ก็น่าจะจบถ้า
ของเบต้าเหลือ2 นาทีของพี่เหลือ10 นาที
10เลยเหรอ
เต็มเลยนะ
มาเว้ยเฮีย เออแรกของ story เออแรกของปีด้วย เออแรกของ2024อ่ะ
ใครมั่งที่อุ้มอยู่
เล่นอยู่เขาบึงนะ
ของมึงนี่คือตรงไหนวะน้อง
พี่เติมน้ำมันค่ายทหารนะ ปั๊มค่ายทหาร
พี่เล่นตอนกี่โมงครับ
โบสถ์นะพี่เขาโบสถ์อะ
ประมาณซอแหละมั้งพี่ได้จาก
โอเคได้ ได้ประมาณ48
ครับข้าวครับข้าว
ออกนอกเมืองแล้วนะ
ออกนอกเมืองเส้นไหน
ไม่ใช่เส้นไฮเวย์หลัก
ของฟูจิอุ้มอยู่ใช่ปะดึงในเมืองไปเลยก็ได้
จิดึงไปเลยดึงไปเลย
เกมล่อมาเล่นในเมืองเลย
กี่นาทีนะ
น่าจะเลยกันทีสุด
นี่หลงขับรถอะไรอ่ะไอบอลขับรถไอประมูล
เกียร์ครับโอ้โหสองซ่อม10 อันอะ
พังง่ายชิบหายเด็กอะ
อะไรอ่ะไอ้รถไอ้หลอดปั๊มทีเก็บพัง
เมื่อกี้บอมไอ้หลอดตกสะพานไอ้เหี้ยโป้งเดียว
หลงเอารถกูไปไหนอ่ะ
ไอ้หลงมันขับชนระเบิดโง่
พี่เจ เมื่อกี้ผมด่ามันอ่ะผมบอกมึงเตรียมเปลี่ยนสีสุดเลยโง่มันถามผมว่าคุยกับใครว่าผมคิดว่ามันเอ๋อวะ แล้วบอกว่าตั้งนานเพิ่งควักโทรศัพท์อะไรของมันอ่ะพี่ว่ามันเอ๋อพี่ไอ้คนแดงอ่ะ
โทรศัพท์เหี้ยอะไร มึนนะ
พี่ว่ามันเอ๋อวะ
ไม่ค่อยรู้ความอ่ะ
ไม่พี่ผมเอาศพมันไปเลเวลใช่ปะ ตำรวจตีเสร็จมันเอากลับมาพร้อมผมเพื่อนมารับแล้ว ทีเทา
เชื่อ กูบอกแล้วใครรอดก็รอดเว้ยกูไม่ได้กินดีเทาอ่ะ
ใช่ตัวลาย GT เทาอ่ะ
ตัวร้ายอ่ะ
ไอ้หลงอยู่ไหนอ่ะ
ชิวไหมเพื่อน40แล้วเพื่อน
ชิวแล้วชิวชิว
อะไร เอา ทำทำไมพี่ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย พี่อยากเขาเรียนโลเพอะไรไม่รู้เว้ย
โลนะแลกกันแลก GT กัน หลังดี
ครับ
เออไปขับของเรา
เบต้าจะเอ๋ยยังเนี่ยน้อง
อุ้ย เบลเลอร์ไม่กลาง
พี่เล่นอยู่ไหนครับเฮ้ยอย่ามองแย่งก่อนดิอย่าเพิ่งคุยเรื่องไร้สาระ พี่เล่นเล่นอยู่ไหนพี่เล่นเล่นอยู่ไหน
อยู่แอปเปิล
แอปเปิลนี่โซนไหนวะ
โซนขวาโซนไอ้โฮมโปรโซนโฮมโปร
โอเค
โซนโฮมโปร
ไอ้เบต้าเอ๋อแล้วเหลือแค่ของผมกับของพี่เลน
ทันใช่ไหมพี่เอ๋อ
ทันครับโดยประมาณ7 นาทีจะเอ๋อละ
และไอ้ใจแอนตัวแจกแต้มไปไหนพี่ไอ้ใจแอนตอนล่าตัวแจกแต้ม
ไอตัวนั้นอ่ะพาวรถกูเลยเฮียเดี๋ยวโดน
อย่าไปแจ้งนะหลังอย่าไปแจ้งเราคืนนะ
กูแจ้งหมดอ่ะกูบอกก่อนอ่ะ
ไม่ก็มันเอาสุดไงแล้วก็เอาสุดไปเลย
ไม่ถ้ามันไม่แจ้งเราก็ไม่แจ้งนะถ้ามันแจ้งเราก็แจ้งจบแค่นั้นแหละ
ไม่กูจะ
โดนปึ้มเลยนะโดนดูตอนนี้มันชนวินดิ
แต่มันโดนคดีหนึ่งตอนนี้นะ
ถ้ามึงแจ้งมันแจ้งไอ้เคียเอฟเคียผัดแดงแน่นอนกูส่งละ แดงแน่ๆกูบอกเลย
เมื่อกี้ก็เพิ่งเข้า
ถ้าเข้าผมมีโอเวอร์เลยแหละผมโปรแล้ว
โดนไล่ขับรถชนวินอ่ะ
ผมมีพวกหลักฐานอ่ะตอนที่มันเข้าอ่ะ
โฟกัสก่อนโฟกัสก่อนโฟกัส
เดี๋ยวเพิ่งคุยเอาเนี่ยก่อนดี
พี่เล่นอยู่ไหนนะ
สนามบินทะเลทราย
พี่นอกเมืองชิวนะไอหลอดอยู่ในเมือง
เราปิดเส้นนี้ได้ปะวะ
เล่นผมเล่นอยู่เขาค่ายทหารนะพี่เลน
เราเซตอยู่หัวสะพานตรงเนี้ยแล้วถ้าสมมติว่าพี่เลนอยู่ทะเลทรายแล้วเข้าเมืองอ่ะเราก็ปิดตรงนี้เลยเนี่ยเห็นปะ เออเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยได้นะ ไอ้ปลายสะพานเนี่ย เออเนี่ยผมว่าเฟี้ยวนะเว้ยตรงเนี้ย
ฮอหน้าคุกนะเขา
ตำรวจออกนอกเมืองเยอะนะซอ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเข้าเมือง
ใช่พี่เริ่มออกแล้ว
แต่อยู่สะพานแลแดงที่ฝั่งขวาอยู่ติดไอ้กับไอ้อันเนี้ย
โอ้ยกูไม่ตีมขับอย่างชิวอ่ะ
ติดกับตู้ไฟ
ติดกับเส้นซ่อมตู้ไฟเส้นอันเนี้ยไอ้จากตู้หัวพี่
ควยทำไมบอลเลอร์รถมันกาด
ถ้ามีเบต้าสัก20คนในแก๊งเนี่ยโอ้โหเฮียคงลากที20เอ๋อ
เบนี่มันคิดครบเครื่องจริงเลย
ของพี่ก็เอ๋อร้อยนะของพี่ก็เอ๋อร้อยนะ
นี่เหลือ4 นาทีนะเมื่อกี้
แกขอบเจ้าให้เหรอ
แกไป
อะไร4 ทีอะไรเห็นร้องยังหมาเลย
โอ้เต็มอ่ะโอ้
พี่โดนตลอดเส้นไอ้
พอกันเคไปเล่นเลย
โพรวม
ไปเดี๋ยวผมไป
ไปอีโคไปอีโค
ไม่เอ้ย
อยู่เนี่ยแหละ
พี่ใหญ่
ไม่
ใหญ่มุกไปร้านสักได้ไหม
เออแล้วพี่เลนไปถึงปะพี่เลนไปถึงปะ
พี่เลนคิดว่าถึงไหม
ตำรวจหาตำรวจหาไป
มาล้างสั่งมาล้างสั่งให้หมด เอาติมันพาไปไหน
ตำรวจดักว่ะน้อง ตำรวจดัก
พี่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวไปหา ได้ไหม
พี่ขี่มาเส้นบุรีรัมย์เลยก็ได้เส้นร้านสัก
ได้
เฮ้ยส่วนไปดิส่วนไปก็ได้ส่วนไปหาได้ไหม
เลนขับเลนกลางนะพี่ขับเลนกลางนะ
เริ่มเป็นแล้วว่ะ เริ่มเป็นละเริ่มเป็นละผมรู้สึกผมเริ่มเป็นละ
รอดีกว่า
รอ
มีฮอด้วยมีฮอด้วยนะ
ฮออยู่ตรงไหนฮออยู่ตรงไหนพี่เล่นอยู่ตรงไหน
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ฮออยู่ที่ปั๊มไปเนี่ย
ซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลย
ใจเย็นดิกูเลี้ยวยาก
พี่ต่อ ออกนอกเมืองได้นะพี่ตอรอเข้าเมืองเต็มเลย
โอเค
ยังพี่ถึงยัง
อยู่ปั๊มไป แลนด์นี้ละ
เอางี้รถเล็กรถเล็กก็ถอยมาแล้วให้รถใหญ่อะบังข้างหน้าแล้วถ้าหลุดมาเราค่อยบัมทีนึง
มีฮอตามพี่นะ
กี่นาทีวะ
พี่ขึ้นมาเนี่ย
ช่วยได้แค่รถนะพี่หอหน้ายาก
ถ้ามีปืนอะฮอไหวอยู่ อะไร
เห็นพี่เลนปะเห็นพี่เลนปะ
เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สวนไอ้รถเลน
มึงสวนมาหาพี่เลนดิ
ไปสวนซ้ายขวาไปสวนซ้ายขวา
หลบพี่เลนหลบพี่เลนหลบพี่เลน
เฮ้ยกูเจอหมออยู่ war zone นะกูเจอหมออยู่ war zone นะ
คันเดียวคันเดียวพี่เล่นคันเดียว
ที่มาเส้น
ไอหลอดดักทางไอหลอดไปนี่นะ
ใช่ไหมพี่
ไปแคปนะ ไปแคปวัดกำลังขึ้นไปทางอะไรเรา
พี่ตอมี GT มี GT เทา
ไอ้จีทีทำมึงเอาไปนี่รู้มากจัดไอ้เหี้ยรู้มากจัดไอ้สัตว์
บัมตำรวจก่อน
เอาดินำหาตำรวจได้เอาเครื่องบินไปดิ
พี่เล่นไหวไหม
เล่นเท่าไหร่พี่ตอนเนี้ย
อยู่ซ่อมเมือง
เหลือคันหนึ่งตอนนี้ที่ตาม
ดูเยอะจัด
สวยสวยจัดสวยจัดได้แสนได้สวย
พี่แจ็คมาไปพี่แจ็คมาไปพี่สวย
พี่ตอมีฮอไปตรงพี่
โอเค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 พี่โดนหมอไล่คันหนึ่งแต่มันน่าจะหลุดละเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดไร้สาระดิตอนเนี้ยกูขอร้องเลย อย่าเพิ่งติดเล่น
ตำรวจไล่ใครอยู่อะตอนเนี้ย
ไล่พี่เล่นไล่พี่เล่น
ไหนแล้วเล่นอยู่ไหนแล้ว
ในร้านจีน
เอ้เสาร้านแดงร้านแดง
อีก500 โลไม่โคตร
ซ้ายไปทางเขิน
มีเพื่อนเราโดนอุ้มมั้ง
ฮัลโหล
มีนะมั้ง
พี่อยู่ตรงไหนกันอ่ะพี่
โอเวอร์โอเวอร์
กลุ่มใหญ่
อะไรเว้ย
ตั้งไว้โรงพยาบาลเก่าดิ
ไปโรงพยาบาลเก่า
เหี้ยตรงยาวเลย
ไปโรงพยาบาลเก่าได้ไหมกูอยากไปโรงพยาบาลเก่าได้ไหมมา
ไหวไหมเล่น
เล่นอยู่ แตก
นี่มาโรงพยาบาลเก่าเลยที่เล่นโดน
เก่ากูต้องขึ้นแล้ว
เห็นไหมเห็นโรงพยาบาลเก่าไหม
เยอะมากโรงพยาบาลเก่าเยอะมากคนเป็นล้านเลย
เข้าหน้าน้องหน้ากูแดง
ไอ้เหี้ย
กูแดงเหรอพี่เหมือนกับอิทาจิ
เดี๋ยวพี่ได้คนไหน
ใช่โรงพยาบาลเก่า
พี่เล่นขึ้นได้ปะขึ้นผลได้ปะ
เอาให้ได้นะเว้ยเจอแล้วนะเว้ย2 นาทีนะเว้ย
กูเมาหมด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 
ไปเลยแบบเหมือนเขาเคยยัดมึงอะยัดเข้าไปเลย
โดนัทไปเลยโดนัทไปเลยโดนัทยังมีรูโดนัทยังมีรู
ยัดมึงยัดไปเลย
ขึ้นมาพี่เลน
เต็มผมเลย
ได้ปะ
เอาขึ้นมารถผม
ดักแค่นอกดักแค่
ได้ปะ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 
ทีมัน
ได้ไหมได้ไหม
มันไล่จีดีมันไล่
ได้
ได้สวยสวยสวยไปต่อไปต่อไปต่ออีกแค่นาทีเดียวนาที2 นาทีนาที2 นาที
ปอนขึ้นหน่อยสปอน
รางน้ำบนรางน้
ไฮเวย์ไฮเวย์หลักไฮเวย์หลักน้องด่วนๆเลย
พวกมันเต็มเลย
พอยัง
ผมชิวละ
ไฮเวย์หลักไฮเวย์หลัก
พี่พวกมันมาเยอะจัด
เออเอาให้ได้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 ยื้อยื้อก็พอยื้อก็พอตอนนี้นาที2 นาทีเอง
อยู่สามท่อถึงปะถึงสามท่อปะ
พวกมันเต็มเลยผมจะพังแล้วรถอ่ะ
ไปดิไปดิไปดิไปหาดาเคนดิ
ดักแค่อยู่ไหนดักแค่พูดหน่อย
นะอยู่สะพานแลนแดงแลนแดงอยู่ตรงที่ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถแลนเรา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 
เอาเลยดิเลยดิ
ไม่มาเต็มจริงมันมาเยอะจริง
เฮ้ยมากันยังน้อง
ได้นะพี่เดนสีเทาผม
อยู่แลนหลังเลยเราอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ซ่อมรถเลยเรา
ไป
เฮ้ยขึ้นรถกูได้นะพี่เลนพี่
มันจะเอ่อแล้วมันจะเอ่อแล้วเอาให้ได้
อะไรข้างหลัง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 พี่ข้างหลัง
สวยพี่สวยพี่เล่นพี่ ผมไม่ได้เหลือแล้วปะใช่ปะ
พี่เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนไปนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอุ้มไม่ได้แล้วมันอุ้มไม่ได้แล้ว ทำไมได้วอลเหลือแค่นี้วะมึงลงไฟเหรอ
เยอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
ได้หรอ
เฮียมาเว้ยเอ๋อแรกของปี
ไอจีอยู่ตรงไหนน้อง
โอ้ยเฮียโคเคนมันไก่ยังวะ ชิว อ้าวของใครอะ ของใครเอ๋ออ้าวของกูนี่หว่าเออนะหมดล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 ะ
เพื่อนรถไฟตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้น่าจะ ซ่อมรถแล้วเราอะไปดูดิ
อยากได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.